เรื่องแล้วนะเนี่ยมันไม่ได้เรื่องแล้วนะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะวันนี้เรามาแข่งรถกันนะเมื่อกี้ผีหลอกก็ไปป่าก็ไม่รู้นะ ไป ใครให้กำลังใจผมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะ ไป มาพบกับการแข่ง EP ที่2เลี้ยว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  ใครให้กำลังใจผมบ้างนะ ไปลั่นเปิด กระโดดกระโดดผมเลือกกระโดดเอาแล้วกันนะครับ ยึกยักนะครับคันนี้เลี้ยวยึกยักนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มันมากครับมันมาก
เดี๋ยวถ้าเกิดพูดไม่เข้าใจ
อุ้ยอุ้ยฉา วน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  ตอนนี้มีคู่แข่งกำลังสู้กับเราอยู่นะ
ต้องการอะไรเนี่ยหึ หึ
ตอนนี้คู่แข่งเราอยู่ด้านหลังนะ โอ้โห
เป็นยังไงวะ
เปลี่ยนสีกันนะ ดูล้อก่อนนะหาล้อก่อนครับ เอาล้อนี้ดีกว่านะดูเหมือนรถพี่เนมดีนะ
เล่นเกมเงินสดรอมเหล่านั้น ไม่โกง ไม่จำเป็นต้องถอนเงิน ฉันจะบอกเกมเงินสดจริงกับคุณ คุณสามารถได้เงินจริงอย่างง่ายดาย เล่นเกมของเรา คุณไม่จำเป็นต้องถอนเงิน คุณชนะเท่าไหร่ เราจะจ่ายตรงไปยังทรูมันนี่ของคุณ ดาวน์โหลดผ่านวิดีโอนี้ตอนนี้ คุณจะได้รับเงินรางวัลโบนัส10,000 บาท ผู้คนมากมายได้รับรางวัลแล้ว คุณจะรออะไร
ว่าฟันวางไว้ไหน
ด้านล่างนี้เป็นลิงก์ทำการเดียวเท่านั้นเพียงกดปุ่มรับเงินของคุณตอนนี้
หนูไม่รู้ครับ หนูอยู่ด้านนอกตอนแม่ออกไปแล้วหนูก็ไม่เห็นว่าแม่วางไว้ไหนนะ นี่ครับสีพี่เนมเลยนะเอาสีพี่เนมนะ
ไปวางไว้ไหนวะ
เลือกอาวุธตั้งแต่เข้าเกมเลยเหรอ ต้องเลือกอุปกรณ์เทพขั้นสูงอยู่แล้วใช้ไม่ได้ อุปกรณ์ขั้นต้นที่แจกมาตอนแรกใช้มือตียังแรงกว่าเลยเนี่ย งั้นไปฟาร์มเอาเซนี่ดีกว่า สะสมเซนี่ครบแล้ว ไปหมุนกาชาปองแบบ10 ครั้งดีกว่า โห วอชิล แล้วก็รอยัลมันตู แค่นี้ก็ออกไปสู้บอสได้สบายแล้ว
ใครอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะใครอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรนะ มานะไปแข่งกันนะ อุ้ยทำไมกันตอนนี้การแข่งเยอะวะอันนี้ต้องใช้สมาธินะไอ
ไอ้โต๊ะกูบอกให้เลิกเล่น เลิกเล่น
แป๊บนึงแม่ตอนนี้โหคนเยอะมากเลยแม่ตอนนี้หนูต้องชนะก่อนแม่ ไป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 โอ้โหดูดิไม่แต่คนเทพๆทั้งนั้นเลยอะทำไมผมกากคนเดียวทุกคน สมน้ำหน้าไอ้รถสีดำ ตอนนี้รู้ยังว่าใครใหญ่
ไปไว้ไหนวะเนี่ย
โอ้โหชนแม่งเลย โอ้โหไปลั่นเปิด รู้จักเปล่ารถซิ่งอะรู้จักเปล่ารถซิ่งอะ อุ้ย วันนี้รถพี่เนมมาวิ่งนะพี่เนมกลายเป็นปั๊บเปิลบินนะ ปั๊บเปิลบีปั๊บเปิลดีวันนี้พี่เนมมาขับรถปั๊บเปิลบีนะ แต่สีก็ยังเป็นสีรถเดิมๆนะ รถมัดแต่งนะ เดี๋ยวตอนมีมัดแต่งเดี๋ยวจะ ใช้ skin ไป ยังไม่สะใจครับต้องเอาใหม่ครับ เมื่อกี้มีคันหนึ่งแซงหน้าเราไปนะ ถ้าเกิดใครแซงหน้าผมผมก็จะเริ่มใหม่อยู่ดีนะจนกว่าผมจะชนะนะทุกคนก็รู้นะ การแข่งนี้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยอุ้ยมันแซงผมเอ้ยมันไส้เอ้ยไปไปไป เดี๋ยวผมต้องหาทางชนมันให้ได้นะ เห็นไหมเอ๊ะเห็นไหมชน โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ มา เดี๋ยวผมจะชนคันขาวนะ ชนชนชนจังหวะนี้ สูสีสูสี
โอ้ยไปไว้ไหนวะเนี่ย
สเปคแรงนะคันนี้นะคันนี้สเปคแรงนะ คันนี้สเปคแรงนะตอนนี้ ใครนำหน้าเราอยู่ก็ไม่รู้นะแต่ผมเห็นคนมีคนนำหน้านะเดี๋ยวเราต้องหาทางนะ ผมอันดับ2อีกแล้ว ไม่นะเราจะต้องสู้นะ เราจะต้องสู้นะอันดับ2ไม่เป็นไรนะเอาใหม่นะ อันดับ2ไม่เป็นไรนะ